ฟาดไม่ยั้ง เปิด5ดาราฟ้องแหลกเกรียนคีย์บอร์ด นับได้ว่าในปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์ไปไวมากจริงๆ จนทำให้เหล่าดาราดังโดนคนเข้ามาคอมเมนต์เสียหาย แทบทนไม่ไหวต้องลุกขึ้นมาสู้กลับฟ้องไม่ยั้ง เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับสังคม จะมีดาราคนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 5 อาร์ตพศุตม์เรียกได้ว่าเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับพระเอกหนุ่มอาร์ตพศุตม์บานแย้ม หลังจากที่เจ้าตัวเอาจริงกับคนที่มือลั่น พิมพ์ข้อความด่า จนเจ้าตัวส่งหมายเรียกไปถึงหน้าบ้านหลายราย ซึ่งกรณีนี้อาจจะไม่มีการยอมความ และจะรับคำขอโทษเป็นชุด PPE จำนวน 1,000 ถึง 2,000 ชุดเท่านั้น เรียกได้ว่าได้ช่วยเหลือสังคมไปอีกทางหนึ่งด้วย อันดับที่ 4 แก้มบุ๋มปรียาดา นักแสดงสาวหน้าหวานคนนี้ก็ไม่ไหวจะทน หลังได้มีประเด็นข่าวชาวเน็ตรายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว เผยว่าคาเฟ่สัตว์ของนักแสดงสาวทิ้งหมาอยู่ในร้านไม่มีอาหารให้กิน หลังเจ้าตัวต้องทำการปิดคาเฟ่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 โดยทางสาวแก้มบุ๋มก็ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับเกรียนคีย์บอร์ดในข้อหาหมิ่นประมาท หลังถูกกรณีใส่ร้ายประเด็นคาเฟ่สัตว์ของเจ้าตัว พร้อมเรียกร้องค่าเสียหายจำนวน1 ล้านบาท แต่ทางคู่กรณีต่อรองว่าจะจ่ายเพียง 70,000 บาท ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ยอมรับ เนื่องจากโพสต์ดังกล่าวทำให้เจ้าตัวมีความเสียหายทางธุรกิจ พร้อมยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด โดยเงินที่ได้จากการร้องค่าเสียหาย เจ้าตัวเผยว่าตั้งใจจะทำไปบริจาคให้กับสัตว์จรจัดนั่นเอง อันดับที่ 3 ณวัฒน์ อิสระไกรศีล ผู้อำนวยการกองมิสแกรนด์ไทยแลนด์และมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลต้องออกมาปกป้องนางงามในสังกัด ไม่ใช่อยากจะพิมพ์ด่าอะไรก็ได้ โดยเฉพาะนางงามหุ่นเป๊ะอย่างโกโก้อารยะ ที่เคยโดนเกรียนคีย์บอร์ดด่าเละเทะ ด่าแรงมากๆ จนณวัฒน์อารมณ์เดือดต้องพุ่งหาตำรวจ ให้แจ้งจับพวกเกรียนคีย์บอร์ด ออกมาทำให้พวกเกรียนคีย์บอร์ดต้องบากหน้าออกมาหน้าหงอย ยอมรับผิดขอโทษจริงจังไป3รายแล้ว แฟนนางงามอารมณ์พุ่งพล่านต่อไปนี้คงต้องระงับอารมณ์ตัวเองบ้างแล้วล่ะจ้า อันดับที่ 2 มุกวรณิต นางเอกหน้าหวานก็ไม่ไหวจะทน ให้ทีมเก็บข้อมูลแน่นแล้ว ตรงลีตั้งใจเข้าแจ้งความ ที่สถานีตำรวจทองหล่อ ให้ดำเนินคดีผู้ใช้ทวิตเตอร์2ราย ทวิตข้อความใส่ร้าย ดูหมิ่นและคุกคามทางเพศ โดยที่ผ่านมาสาวมุกเคยถูกผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้โพสต์ข้อความลักษณะใส่ร้ายเกี่ยวกับเรื่องชู้สาว ที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง ทั้งยังมีคนรีทวิตต่อไปจำนวนมาก ตนคิดว่าตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องเอาจริง ให้เป็นกรณีศึกษาว่าการกระทำดังกล่าวเป็นเรื่องที่ผิด เพราะจะให้ตนไปทวิตตอบกลับก็คงไม่ใช่เรื่อง อันดับที่ 1 แมท ภีรนีย์ นางเอกดังช่อง 3 สุดที่รักของนักธุรกิจร้อยล้าน อย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ ไม่ไหวจะทน เพราะต้องเผชิญดราม่าชาวเน็ตรุมวิจารณ์หนักในทางเสียหายมานานนับปี ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกจับผิดและถูกวิจารณ์ตลอดเวลา จนนางเอกสาวทนไม่ไหว เดินหน้าฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดไปนับ10รายทำให้ผู้ถูกฟ้องต้องจ่ายเงินค่าปรับและโพสต์ขอโทษเจ้าตัวลงโซเชียลมาหลายคนแล้ว ล่าสุดสาวแมทก็ได้โพสต์ภาพหลักฐานคำเบิกความโจทก์ซึ่งแมทเป็นฝ่ายฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดหลายราย พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นแซ่บๆ มีเงินเชิญด่าค่ะ ยินดีรับคำด่า เรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยจ้าสาวคนนี้